โอ้
ไป ถ่ายวิดีโอไป
ถ่ายแล้ว โอ้ ปลาค่อ
ค่อใหญ่
ปลาใหญ่เลย
โซโซ่ อันจับตัวใหญ่ๆ ดู ลองอุ้มเบิ่งดู มันส่ำปลาโดบ่ โอ้ ว้าว ว้าว
ปลาใหญ่
2 โลบ่อยู่ครับตัวเนี่ย สุดยอด เครื่ององค์ครับตัวเดียว
ก็มีปลาเข็งว่ะ
เป็นไงครับ เหมาสา 600 ค่าน้ำมัน สาเจ้าของ โชเฟอร์รถไถอยู่นี่ คัก
แยกก่อน แยกก่อน แยกก่อน
เฮ้ยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย